เอาละครับ กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้อยู่ผมเองนายนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Plants versus Zombies ภาคที่สองนะครับผม ซึ่งเอาจริงผมอัดไปแล้วนะ แต่แค่ว่าเรื่องไง ผมไปดูตอนตัดต่อคลิปเสียงดังไป ผมก็เลย ไป เรียกไง ก็เลยต้องมาอัดใหม่ โอเคก็ไม่ได้เล่นอะไรไปมาก ก็แค่เล่นตามคำแนะนำมันกับเล่นด่านที่แบบ เล่นด่านบังคับอะ เนี่ยไอแบบสี่ด่านแรกเนี่ยคือด่านที่มันให้เราเข้าแบบแน่ๆ คือเราจะออกก็ได้นะ ซึ่งผมเบาเสียงเอฟเฟกต์กับเสียง กับเสียงแบบเสียงเพลงไปแล้ว เพราะว่าตอนนั้นเสียงเพลงดังมากๆฮะโอเค If you want a power up you will buy Bitcoin ถ้าคุณอยากจะได้พลัง คุณต้องเสียเงิน อ่า มีอย่างนึงจะเล่าให้ฟัง ตอนนั้นน่ะ ผมไม่รู้มันเสียตังค์เสียตังค์ไอเสียเหรียญเหรียญเดฟเนี่ย ผมใช้รัวเลย ผมใช้รัวถึงขั้นแบบ คือใช้เยอะมากอะ ใช้แบบใช้แทนพืชแล้วอะเออ โอเค แล้วผมก็ได้เจ้า ถั่วลันเตาทานตะวันวอลนัท ระเบิดมันฝรั่งระเบิดอะไรสักอย่างนี่แหละ กระหลำแล้วก็ต้นบูมแมลงก็ ต้นมะพร้าวน่ะไม่รู้ใช่หรือเปล่านะ มันคล้ายๆต้นมะพร้าว โอเคเฮ้ยตัวนี้ทำอะไรได้ตัวใหม่ มีความสามารถพิเศษอะไร อืมอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันแย่งดาวโอเคโอเคมีความสามารถพิเศษ มันแย่งดาวเราได้เพราะฉะนั้นไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้อันตรายมากอะนะ เออแต่มาเห็นดาวแล้วมันเอาเลย อันตราย แต่มันก็ไม่ได้มีความสามารถทางการโจม ทางการโจมตีมันไม่มีอะไรเลยมันแค่แย่งดาว แย่งเอาไปลองดูดิถ้ามันแย่งเสร็จเป็นไงอะ ตายซะแล้ว โอเค ถั่วลันเต้าเอ่อ กองทหารถั่ว ถั่ว อ่าแล้วก็ ถั่ว กินเข้าไปกินถั่วรสชาติหอมหวานเข้าไป โอเค แล้วต่อไปก็ทำอย่างนี้ ก็ดอกทานตะวันแล้วก็นำหน้าด้วยไอ้นี่ ยิงมันยิงมัน เอ้ยเข้าบ้างมาหน้า โอเคโอเคได้อันนี้มาแล้ว ขอบอกเลยนะตัวใหม่เนี่ยราคาแพงมาก มากแพงแพงสุดๆโอเคทีนี้ก็ได้แล้วสินะ เดี๋ยวเวลาอัลติเมท รับเขาให้ไม่ตาย โอเคได้มาแล้วตัวคบเพลิงทำอะไรได้ เอาวอลนัทกั้น What วอลนัทถูกเผาโอเคมีความสามารถในการเผากระจอกมาก อืม เจอถั่วเตากับบูมแมลงอย่าแย่งตัง มันแย่งได้ดวงหนึ่งแต่มันก็ไม่ได้ทำอะไรพิเศษไหม ตายไปซะ มันใช้อันติโช สมมาก เป๊ะ ตัวอะไรนี่ น้ำแข็งเหรอ อืมน่าสนใจ ออเลฟรีดไฟอ๋อ มันทำให้ไอตัวไฟอ่ะไอตัวถือคบเพลิงอะไฟดับได้ อืมก็ก็ ก็อืมมันก็มีประโยชน์อยู่นะ อะไรเนี่ย ยักษ์ เบิ่มเบิ่ม Visit the store โอ้ได้เพชร ยี่สิบเมตรบังคับซื้อด้วยโอ้โหเกมนี้ ได้อะไร ร้อยเดียว มันคุ้มเหรออะไรเนี่ยต้นบูมแมลง อ่ะต้นน้ำแข็ง อ่ะแค่นี้ เพื่อ อืม นั่นแหละ แล้วก็เล่นตามไปเรื่อยๆช่วงแรกๆมันก็จะไม่มีพืชเลยให้ใช้ช่วงหลังน่าจะน่าจะ ยังไง ก็น่าจะมีพืชได้ใช้อะไรเนี่ย อืม อ่าภาษาอ่านยากมากเลย มันบอก ว้าวนั่นคือ มิสเตอร์ Boss ไก่ วานาออโต้แกรบลาบิโกบลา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  อืมวู เดอะฮัก โอเค อ่าได้เวลาออกโรงแล้ว อืม อ่ะมาเล่นไหน อืม ยิงมัน ยิงมันสิ เออน่าผิดหวัง ไปอยู่กับไอ้ กระหล่ำเลยน่าผิดหวังมากทำอะไรไม่ได้เลย อ่ะดูดิทอมมี่เขาก็ออกฮะ อ๋อฟรีดโอเคก็ไม่ต้องไปอยู่กับพวกนี้ก็พอมีประโยชน์ เดี๋ยวลองดูก่อนเดี๋ยวลองดูก่อนว่าใช้อันติแล้วเป็นไงรอซอมบี้มาเยอะๆเผื่อจะตีทั้งแมปเผื่อนะ ไม่ได้บอกว่ามันจะตีทั้งแมป แล้วบุมแรงอีกมาแต่เลนบนนี่ อืม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหัวกระป๋อง หัวกระป๋อง อ่ะ ลองดูสิ ทำอะไรได้เออฟีด ทั้งแมปเหรอ น่าจะทั้งแมปฮะ แต่ว่าตอนนี้มันมีอยู่แค่ตัวเดียว สองธงด้วยกัน สอง ดูสิ กับดักกันยอดเยี่ยม น้ำแข็งกับระเบิด รอระเบิดงอก โอ้ พายุทราย คิดว่ากลัวเหรอ ขึ้นมาระเบิด ขึ้นมา อ่า ฟรีดไป โอ้ยเนาะ กาจะทดสอบ อ่ามาแล้ว ทั้งแมปใช่ไหม ขอเถอะทั้งแมป ปึ๊บ โอเค ทั้งแมป เยี่ยม เชก็แจม ดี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  อันนี้เอาไว้เก็บไว้ ระเบิดไว้ตรงนี้เลย ระเบิดงอกช้าแบบช้าจัดอะ วอนัด ฟรีดแปกก็ให้เป็นไงล่ะ เร็วฆ่ามัน เออ นั่นแหละ อ้าว โอเค ถ้าจะซื้อเป็นไม้เสียตังค์พันหนึ่ง โอเค ได้ ได้ เร็วบูมแมลงอีกตัวเดียวเอง ไม่ให้เลย โอเค เรียบร้อย เพื่อความสะใจ เดี๋ยวรอมาให้หมดก่อน อีกชาติหนึ่งอ่ะก็จะหมด เดี๋ยวมัน มันจะมีเวฟอีก ยึดยึดแป้งเอา แล้วก็ได้เวลา ปัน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 มันหัวขาดเลย โอเค ทีนี้ก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของเจ้าสองตัวนี้ยิง โอเค รอยาวๆ ไปด่านต่อไป โอ้ <coughs> โอ้ อะไรเนี่ย โอ้ มีตัวให้ดูโฆษณาด้วยเหรอ อืม โอเค เรียบร้อย เอาตัวนี้นี่แหละ โอเค ที่เหลือก็ พืชเริ่ม เจ้าเก่าเจ้าเดิม เอาตัวอะไรออก เอ่อ โอเค เป็นสายเอ่อเวทมนต์เหรอ อืม น่าจะใช่เท่าที่เท่าที่ดูนะ เฮ้ย น่าสนใจ เอ้า ไม่ได้จะกด สายเวทมนต์น่าจะดีอะนะ มั้งนะ เพราะไม่รู้ไม่เคยใช้ มันชื่อว่าโคคัส โคคัส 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 โอเค อืม ไม่ได้แล้ว ทำอะไรได้ แล้ว อ๋อ warp เพื่อ อ๋อ warp มันมี damage อ๋อ warp ศัตรู แต่ว่า warp แล้วมันมี damage แล้วยิงสิ แล้ว อ๋อ โอ้โห ตีช้านั่นแหละ เออ ตาย เสกเวทใส่นี่ freeze ให้ เอาอีกตัวลงมาตีมัน เออ อย่างนี้นั่นแหละ ก็ดีอยู่นะเนี่ย แค่ตีช้า ช้ามากๆ <laughs> ช้าไม่รู้จะช้ายังไงแล้ว เออ แต่มันตัว warp แล้วก็ถ่วงเวลาได้อยู่นะเนี่ย โอ้ yes โอ้ yes โอ้ yes อยู่เนี่ย เสียงน่าจะดังไป โอ้ yes โอ้ yes น่าจะพูดคำอื่นไม่เป็นแล้วฮะ น่าจะ อ่ะ ลองดู ultimate ปึ๊บ อ๋อ ที ทีเดียวหลายตัวเลย เออ ก็ไม่ได้ ก็ไม่ได้แย่ แล้วก็ไม่ได้ดีด้วย อืม โอเค แล้วก็ โอ้ yes มัน โอ้ yes โอ้ yes ไม่มี damage กับไอตัวก็ไฟเลยอะ เออ โอ้ yes แล้วก็โอ้ yes มันเร็ว แล้ว แล้วก็เสกมัน โอ้โห สี่ทีจะมี damage freeze น่าจะเป็นไฟมั้งที่ทำให้มันอึดอะ โอ้ yes เป้งให้เป้งเป้ง อืม มันก็ไม่ได้แย่ แต่ก็ไม่ได้ดี ตกลงมันดีหรือมันแย่วะเนี่ย โอเค เร็วรีบๆขุดวอลนัทก่อนที่จะเอานี่ อ่ะ เดี๋ยวลองดู จริงหรือเปล่าที่คิดหลายตัวพร้อมเฮ้ยแฟวอ๋อ สามตัวพร้อมกัน แค่นี้ เอาจริง คือไอ้พวกนี้ไร้ประโยชน์มาก ยกเว้นน้ำแข็ง เนี่ย คือผมใช้แต่ตัวเนี้ยกับดอกทานตะวันน่ะ เพราะว่ามันดีมันดี ดีจริง แล้วไม่ใช่ ไม่ได้จะออกโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอเค โอ้ย ยังอยู่ เร็ว เร็ว ครูดาว ช้ามาก เร่งเลย ครูดาวก็น่าจะเร่งตามนะ โอเค เราเร่ง อือเป้งก็ให้หายไป ไม่หายดิ เออ เรียกวาร์ปไป หัวกระป๋องเนี่ย ยิงไม่เข้าเลย โอ้ยน่าชนอะไรต่ออะไร ยิง เออ มันตีช้ามากเลยนะ ไม่เหมาะกับด่านนี้ ไม่เหมาะกับด่านเออเป้งไม่ อื้อหือ โอเค ไม่ได้แล้ว ใช้แต่อันนี้ไม่ได้แล้ว เออ เออ มันก็ได้อยู่ โอ้เย่ โอ้เย่ เอาโอ้เย่ข้างล่างบ้างนะแม่ โอ้ โอ้เย่ โอ้เย่ โอ้ย ช็อต เฮ้ย ที่ซื้อมา no God please no อือหายไปหมดเป้งให้กลับมานู่น แวบแค่ไป จะลองดู ครั้งนี้หัวกระแป๋งจะหลุดไหม ไม่หลุดแฮะ ขอสักนัด โอ้ เหลือสี่พันอือเป้งน้อย เป้งไม่ตายอีก โอ้ย อยู่ตรงนั้นไปแหละ อ่ะ สองตัว เออ โอ้ yes ครั้งนี้เปลี่ยนอีกสองทีน่าจะตาย มันเบามากเลยนะขอบอก อ่ะ อีกรอบเร็ว ชื่อสามสองหนึ่ง เออ อะไรเนี่ย วาซาบิ